คำเตือน รายการต่อไปนี้เป็นรายการข่าวความเคลื่อนไหวในการลงทุน cryptocurrency การลงทุนใน cryptocurrency มีความเสี่ยงสูง และอาจทำให้เงินลงทุนของคุณลดลงเหลือศูนย์ได้ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุน โปรดตรวจสอบกระดานแลกเปลี่ยน crypto ของคุณ ว่าได้รับการรองรับจากกลตของประเทศของคุณหรือไม่ หรือถ้าหากคุณเลือกเทรดกับ Global Exchange เพราะมีสินทรัพย์ดิจิตอลที่หลากหลาย คุณสามารถตรวจสอบข้อมูลเงินทุนสำรองได้ที่ coinmarketcap.com ตัวอย่างเช่นทาง CoinEx Global Exchange ที่มีข้อมูลทุนสำรองของตัวกลางการแลกเปลี่ยนที่ปรากฏอยู่อันดับที่ 5.4 คะแนน และมีสภาพคล่องเฉลี่ยอยู่ที่ 570 และด้วยเครื่องมือการลงทุนที่หลากหลายในสินทรัพย์ดิจิตอลมากกว่า 720 สินทรัพย์ทำให้ CoinEx นั้นกลายเป็น Exchange Global
ครับสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่น crypto ทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวและกับสวัสดีเพื่อนๆสายกาวที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของประเทศไทยหลังจากที่ผู้พัฒนาหลักของ Terra Luna Classic ได้ตัดสินใจที่จะทำงานร่วมกับตัวแทนของ USTC เพื่อฟื้นฟูราคาของ Terra Classic USD เป็น1 US ดอลลาร์ตามที่เปิดเผยก่อนหน้านี้โดยกลุ่มผู้พัฒนาของทีมงาน L1TF จะทำงานร่วมกับทีม repeg USTC หลังจากการอัปเกรด Parity V2.1.1 โดยทาง LUNC Burn Army ผู้จัดการโครงการ L1TF ได้ทวิตในวันที่ 20 มิถุนายนยืนยันว่าทีม L1TF จะทำงานร่วมกับทีมคอนที่ตั้งขึ้นใหม่ นอกจากนี้เขายังแสดงออกถึงการสนับสนุนงานใดๆ ที่ผ่านการโหวตด้านการปกครองโดยชุมชน Terra Luna Classic โดยหลังจากการโต้เถียงกันเล็กน้อยในทีมพัฒนา Redline และ LUNC Burn Army ก็มีการพูดคุยกันอย่างมีประสิทธิภาพเกี่ยวกับงานที่เกี่ยวข้องกับ USTC repeg L1TF จะลบสถาปัตยกรรมและการออกแบบสำรองและรายการ USTC อื่นๆ ยกเว้นโมดูลตลาดที่ต้องการทดสอบอย่างเข้มข้นบนเครือข่ายทดสอบโดยทีมคอนตัมควรหาวิธีการจัดหาเงินทุนเลือกสำหรับเงินสำรองหาก CEX ไม่สนับสนุนข้อเสนอภาษีความแตกต่าง ดังนั้นขอแนะนำให้รวมสถาปัตยกรรมและการออกแบบของกองทุนหมุนไว้ในข้อเสนอของทีมคอนตัมในขณะที่ L1TF จะทำการทดสอบโมดูลตลาดในช่วงไตรมาสที่ 3 โดยสิ่งนี้จะรวมถึงสินทรัพย์ที่เสนอสำหรับกองทุนหนุนและวิธีการจัดหากองทุนหนุนและวิธีที่อาจจะเป็นไปได้ในการปกป้องหมุดโดยอัตโนมัติโดยใช้สินทรัพย์สำรองโดยทาง LUNC Burn Army ได้กล่าวเสริมว่าทีมคอนตัมสามารถใช้เวลา 60-70% ไปกับภาษี Divergence แต่มองหาวิธีการหาเงินทุนสำรองที่ไม่ขึ้นอยู่กับ CEX โดยกลุ่มนักพัฒนา Terra Classic L1TF ได้ประสบกับความสำเร็จในการอัปเกรด Parity V 2.1.1 ครั้งใหญ่ที่สุดเมื่อวันที่ 14 มิถุนายนทำให้เชนมีความเท่าเทียมกับ Terra 2.0 และเชน Cosmos อื่นๆ เพื่อนำ Utility กลับคืนสู่เครือข่ายห่วงโซ่ของ Terra Classic โดยทางชุมชนประเมินว่าราคาของ LUNC จะเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 40% เป็น 0.00014 ดอลลาร์หลังจากการอัปเกรด Parity แต่ความผันผวนของตลาดก็ส่งผลกระทบต่อตลาดในวงกว้างเช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าตลาดจะผันผวนราคาของ LUNC ก็ไม่ได้ละเมิดระดับของรูปแบบลิ่มที่ลดลง ซึ่งบ่งชี้ว่าราคาของโทเค็น Terra Luna Classic นั้นพร้อมสำหรับการเติบโตที่สำคัญที่กำลังจะมาถึง โดยล่าสุดนะเวลาปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็น Terra Classic LUNC ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่บนกระดานเทรด CoinEx ล่าสุดมีการซื้อขายกันอยู่ที่ 8860 มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้ติดลบลงไป 0.72% ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัดเส้น MA 7 วันนั้นยังคงอยู่ต่ำกว่าเส้น MA 15 วัน ซึ่งบ่งบอกว่าตอนนี้เหรียญนั้นยังคงตกอยู่ในเทรนขาลง และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ